เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะฮะวันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับศึกดวลประจำเซิร์ฟจีนย่อนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่มีตัวใหม่เข้ามานะครับนี่ฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว SSR นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูดีกว่าว่ามันเป็นตั๋วดำนะครับหรือว่าเป็นตั๋วปกตินะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นตั๋วดำนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวอีกทีละกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะวันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับวันนี้พาไปดูศึกดวลก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับโอ้โหแต่เห็นแล้วเท่จริงๆนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับในศึกดวลนะฮะตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาในศึกดวลแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของทีมฮีโร่กันก่อนดีกว่านะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยมีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเริ่มที่ทีมแรกก่อนเลยนะฮะทีมแรกเนี่ยพลังอยู่ที่15,900,000นะครับก็จะมีนักมายากลมีปู่บอมนะฮะมีอัศวินขับเคลื่อนมีหน้ากากหวานร่างไอดอลนะครับมีทัตสึมากิร่าง2มีซุยริวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับที่เป็นตัวโกงที่สุดนะตอนนี้ที่เกมจะมีได้แล้วนะฮะ <laughs> ก็ไม่น่าจะมีตัวไหนที่น่าจะโกงเกินไปกว่านี้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวพวกนี้นะส่วนอีกทีมหนึ่งนะฮะอีกทีมหนึ่งเนี่ยพลังอยู่ที่12,500,000นะครับก็จะมีทัตสึมากิร่าง2นะครับเป็นกรอบแดงปั้นมาสุดจัดเลยนะครับแล้วก็จะมีหน้ากากหวานร่างไอดอลมีแฟลชประกายแสงมีกาโร่นะครับมีปู่บอมแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนทีมนี้เนี่ยก็จะเน้นหลักๆเลยที่ skill การไล่โจมตีนะครับแล้วก็สนามพลังนะฮะของทัตสึมากิร่าง2นะครับเน้นจบเกมไวแน่นอนแล้วก็สวนคืนปุบปับปุบปับแน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้แต่ว่าด้วย damage ที่มันห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถต้านทานไปได้ขนาดไหนนะฮะเข้ามาในเกมแล้วนะครับตอนนี้หน้ากากหวานร่างไอดอลก็ได้เปิดก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะสามารถยื้อได้นานขนาดไหนนะครับเพราะว่าพลังห่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะนี่ครับฝั่งซ้ายได้เปิดก่อนนะครับแล้วก็จำกัดเลือดของฝั่งขวาไปนะครับก็โดนไปทั้งหมด3ตัวนะฮะ หน้ากากหวานร่างไอดอลฝั่งขวาเอาคืนบ้างครับเดี๋ยวดูว่าตัวไหนจะโดนบ้างครับโอ้ปู่บอมตัวเดียวนะครับโอเค แล้วก็ตามด้วยทัตสึมากิร่าง2นะฮะ ไปเยี่ยงโอ้โหฝั่งซ้ายนี่โดนยำใหญ่เลยนะครับตอนนี้ตามด้วยแฟลชประกายแสงอีกนะครับโอ้โหทั้งสนามพลังทั้ง skill แฟลชประกายแสงนะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยก็ได้ turn ที่เอาคืนบ้างแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าสนามพลังของใครจะโหดกว่ากันนะเพราะว่าฝั่งที่พลังน้อยกว่าเนี่ย แต่เขาปั้นทัตสึมากิได้ค่อนข้างแรงกว่านะครับดูจากกรอบดูจากดาวดูจากอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับแล้วตามด้วยซุยริวครับจังหวะนี้โอ้โห แทบหายทั้งทีมนะครับยังดีว่าบางตัวติดไม่ย่อท้อด้วยนะครับปู่บอมเอาคืนบ้างครับจังหวะนี้มวยโยงชุนที่คำวอร์ดในวงการนี้โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่ครับแทบไม่สะกิดเลยนะฮะ <laughs> ตีติดโล่ฝ่ายตรงข้ามมาเรียบร้อยครับกาโร่ฝั่งขวาตายไปแล้วครับตามด้วยปู่บอมครับฝั่งซ้ายก็โดนไม่ยากลครับส่วนฝั่งขวาแถว3ตัวหายไปแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับดูหายกันไวมากๆนะฮะ เนี่ยครับถึงบอกความโหดมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับสนามพลังนี่เป็น skill อะไรที่น่ากลัวมากๆนะขนาดปู่บอมยังไม่สามารถเอาอยู่ได้นะครับ แล้วดูครับตวัด ตบ
不愉快
หน้าไปอย่างนี้ครับหลังแหวนไปทีนะครับสำหรับหน้ากากหวานนะครับ
消えて。
แล้วก็โดนโอ้โหทัตสึมากิร่าง2ใส่คืนอีกครับแต่ว่าฝั่งขวาเหลือ2ตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะอยู่รอดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายนี่ยังเหลือ5ตัวอยู่เลยนะครับสนามพลังก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ
不愉快消えて。
เอาละครับทัตสึมากิใส่สนามพลังรอบนี้จะสามารถยืนยันจบ turn ได้หรือเปล่าหรือว่าจะจบแค่ turn ที่2นี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอลุ้นเลยนะครับ ซุยริวเปิดจังหวะนี้ครับ Rider Kick เปี้ยง โอ้โหไม่ตายนะครับ ดูครับยังอึดฮะ ดีดเลือดกลับคืนมาได้อีกนะครับเนี่ยครับทัตสึมากิร่าง2ถึงบอกมันโหดตรงที่ว่ามันตีทั้ง damage แรงนะครับแล้วก็สามารถยืนแทงได้ด้วยตัวเองได้พอสมควรเลยนะครับก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วอ่ะมันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วนะครับแล้วก็ควรที่จะมีด้วยนะฮะโอเคก็แพ้ไปนะครับเพราะว่าด้วยพลังที่ห่างกันค่อนข้างหลายล้านพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของทีมปีศาจกันบ้างนะครับรอบนี้เนี่ยทีมไหนจะชนะนะฮะนี่นะครับทีมแรกพลังอยู่ที่7ล้านนะครับนี่เห็นไหมเป็นตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปั้นอะไรมากมายนะครับแค่3ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็กรอบม่วงด้วยแล้วก็จะมีโจเซ่ร่างปีศาจนะครับมีด็อกเตอร์จีนัสมีวอซี่แมนร่าง2มีเกวีนมีโซนิกร่าง2นะครับก็ถือว่า เป็นทีมที่โอ้โหมหากาพย์ตัวขี้โกงเลยนะทีมนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวต้องไปรอดูตัวใหม่นะครับว่าจะสามารถยืนใช้ skill ได้หรือเปล่าหรือว่าเริ่มปุ๊บตายปั๊บนะครับก็เดี๋ยวต้องไปรอดูนะฮะเพราะว่าเขาปั้นไปแค่หน่อยเดียวเองนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกทีมนึงกันดีกว่าอีกทีมนึงเนี่ยพลังอยู่ที่8.2 ล้านนะครับก็มากกว่ากันประมาณแค่1ล้านก็พอไปได้นะครับแต่ว่าทีมนี้เนี่ยรู้สึกจะปั้นได้สุดกว่านะครับเพราะว่าเป็นตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีวัคซีนแมนร่าง2มีเกวีนมีโซนิกนะครับ มีราชาน่านฟ้าที่เอามาเป็นตัวแถมนะครับแล้วก็มีด็อกเตอร์จีนัสมีโกเคสึนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นกรอบทองทั้งหมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าฮะมาครับเริ่มแล้วนะครับโซนิกร่าง2ได้เปิดก่อนนะครับขออย่างเดียวนะครับตัวใหม่อย่าเพิ่งตายนะผมอยากเห็นนะฮะ <laughs> ดูนะครับอุ้ยนี่ครับมีโล่สีทองนะครับ ปกตินี่จะเป็นโล่สีฟ้าแล้วก็โล่สีฟ้าใสๆนะครับแบบทันสมัยหน่อยแบบปู่บอมนะครับแต่ว่าตัวใหม่นี่มีโล่สีทองด้วยนะครับ ดูครับโอ้โหแค่นี้ก็อยากเห็น skill แล้วนะเดี๋ยวรอดู skill นะครับว่าจะเท่ขนาดไหนนะ ผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งอันนี้นี่ผมยังไม่ได้หาข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเข้ามาแบบคุณผู้ชมทุกคนเลยนะเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับเข้ามาโดยที่ไม่รู้นะครับว่ามันมี skill อะไรบ้าง เพื่อที่มันจะได้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ว้าวไปพร้อมๆกันนะฮะ turn ต่อไปได้ตีแล้วครับรอดู ตีธรรมดานะครับไม่มี พลังงานไว้ใช้ ulti แล้วครับดูอุ้ยท่าเตะอย่างเท่เลยฮะ <laughs> น่าสนใจครับน่าสนใจเดี๋ยวรอดูครับ ว่าขนาดปั้นไม่สุดนะแต่ก็ยังยืนได้อึดพอสมควรนะครับดูเห็นไหม โอ้โหฝั่งขวานี่ตายจะหมดอยู่แล้วนะครับ เอาละครับโซนิกร่างสองโกเคสึยืนอยู่ไหมรอบนี้โอ้โหไม่อยู่นะครับเกวินนี่ก็โหดเกินนะครับมีทั้ง stun มีทั้งไล่โจมตีนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีได้ค่อนข้างยากมากๆนะ แล้วดูครับเกวินจังหวะนี้เปี้ยงโอ้โห stun 3ตัวเรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามไม่ต้องตีกันแล้วนะฮะ เสร็จวัคซีนแมนไหมเนี่ยอาจจะได้เห็น ulti ไหมต้องรอดูนะฮะ <laughs> ผมว่าวัคซีนแมนเก็บหมดโอ้โหนั่นไง พอจะถึงก็ไม่เหลือพลังงานไว้ให้ใช้แล้วนะครับ โอ้เสียดายมากๆเสียดายเลยไม่ได้เห็น ulti จริงๆนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอดูข้อมูลเต็มๆครับดูครับโอ้โหมีดาบนะครับแต่ว่าไม่ใช้ดาบตีนะใช้ลูกเตะเอานะครับ เนี่ยแต่ที่ เห็นนี่คือมันมีโล่สีทองนะอย่างเท่เลยนะฮะ โอ้โหแล้วก็สู้กันค่อนข้างที่จะทิ้งห่างเลยนะครับ รวมพลังอเวนเจอร์นะครับฝั่งซ้ายนี่ตัวขี้โกง <laughs> แต่ละตัวนี่โหแบบ คาลือโหดอะเอาจริงๆ โอ้ฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้เลยนะครับเหลือ6ตัวครบเลยนะครับขนาดพลังห่างกันแค่ล้านเดียวแล้วพลังน้อยกว่าด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ SSR เดี๋ยวไว้ผมทำข้อมูลให้ละกันก็ยังไม่ได้เห็น skill อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอดูแบบเต็มๆแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อนๆด้วยนะครับโดนลดการมองเห็นอีกแล้วนะครับไม่รู้โดนเอาอะไรบ่อยๆนะฮะ <laughs> โอ้จะบ้าตายนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย